ที่รู้สึกซาบซึ้ง นะคะในพระอัจฉริยภาพในพระราชกรณียกิจซึ่งทรงมี กับสิ่งต่างๆรอบพระองค์ไม่รู้จะรักใครแล้วในโลกนี้ พระองค์ท่านเป็นสิ่งที่สมบูรณ์ที่สุด ที่ ไม่ใช่เฉพาะตัวท่านเองหรือคนในประเทศไทยนี่น่าจะเป็นตัวอย่างให้กับคนในโลกได้ อยากจะ บอกชาวไทย ทั้งประเทศหรือว่าไม่ใช่เฉพาะในประเทศนะคะ ที่อยู่ทั่วโลกว่า ท่านต้องรักพระเจ้าอยู่หัวนะคะเพราะว่าตลอดเวลากว่า 60 ปี ที่พระองค์ท่านทรงเสียสละ ทุกๆด้านให้กับปวงชนชาวไทย นะคะ ไม่รักพระเจ้าอยู่หัวของเราแล้วไม่รู้จะไปรักใครในโลก